ก้อยทั้งต้มทั้งย่าง
อ่า
เอาเต็มสูตรเต็มครบ
จัดเต็มคาราเบลครับวันนั้นเลย
โอ้ปลาบึกปลาบึกปลาบึกพี่น้อง
อืม
ต้มปลาบึกเลยมื้อนี้
มกข้าวเหนียวฮ้อนๆของแต้ เด้อมาเด้อมากินข้าวครับไป ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ มันหอมมากกันเนาะ มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้อง อี พี นี้มาแล้วเชฟใหญ่เรา เรามาตั้งแคมปิ้งกันนี่นะครับสำหรับวันนี้เราจะมากินข้าวกันพี่น้องนี่รถนาเลมาละ นี่ ลุงเด่นนึ่งข้าวร้อนๆครับเราจะมาทำเมนูจากวัตถุดิบที่ ถ้าเพื่อนๆได้ดู อี พี ก่อนหน้าเรามาหาปลากันที่ ใกล้ๆบ้านร่องหวายครับเนี่ยคนกำลังหาปลากันเต็มอยู่นะแต่ว่านาเลได้พอกินแล้วนาเลก็จะมาจัดเมนูแซ่บๆสวัสดีอีกรอบครับนาเล
อีกรอบครับบานนี้
สวัสดี
จวดบานนี้
ถึงเวลาแซ่บแล้วเนาะ
แมน
ว้าโตโอ้ย
โอ้โหอะไรก็เก่งก็เก่งเนี่ย
กองแกงกองแกงเสียงสวรรค์มาแล้ว
มา
อันไหนเนาะเมนูเฮาไหม
ตึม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 
อันนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะปลานั่นเลยหาเองกับมือเลยนะ
คุณละเนาะปลาโถมาป่านนี้เนาะ จะมาหาซื้อกินซื้อยาได้ไหนมันหากินหายากันแล้ว
โอ
พี่น้อง้
คือนักแท้
โอ้โห
ปลาปลาอยู่ไหนเนาะปลา
มาโถโอ้
โอ้มันเป็นกระสอบมันบอก นี่ฝีมือการทอดแหน้าเล่ครับ โอ้นี่กินน้าเล่
ก้อยทั้งต้มทั้งย่าง
อ่า
เอาเต็มสูตรเต็มครบ
จัดเต็มคาราเบลครับ นึ่งข้าววันห่อแล้วกำลังนึ่งข้าวรถลมแรงมากครับนึ่งข้าวในรถตู้ตอนนี้ โอ้นั่นเลยโอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวนั้น้
โอ ปวดอ่ะ
อืม
ว่าธรรมดาพี่น้อง
ฝีมือนั่นเลยครับวันนี้ เทนี่เลยบ่
โอ้โห
โอ้ปลาบึกบ่นั่นเลย
ปลาบึกปลาบึกปลาบึกพี่น้อง
อืม
ต้มปลาบึกเลยมื้อนี้
มกหมอ
ต้มปลาบึกต้มปลาบึก
ปลาบึกครับนี่
ปลาบึกปลาบึกปลาบึก
อื
ปลาบึกแท้เลยครับนี่
ม ครับ
สดเลย
เป็นๆอยู่ด้วยนะเงือบเงือบเงือบงับอยู่นะ
ได้มานี่คุณเนี่ย
ครับ ตะเพียน โอ้หลายอยู่ครับ อะไร
ก้อยปลาตะเพียน
แซ่บแล้ว
ต้มปลาบึก
อ่า
ปลาบึกนี่ปกติเขาเจ้าจิลาบเขาบ่ลาบเขาเอาต้มเลยมื้อนี้
ต้มเลยเนาะต้มเลยพี่น้อง
ต้ม อืมเนี่ย
อืม
กินไป
บาทหนึ่งร้อยบาทครับ
เอาลงไป
นี่
มามากันมากันมาเลย มามาเด้อมาเด้อมาแซ่บด้วยกัน
อ่า
เออ
ปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าวมาได้ได้ปลาบึ้งแทน คนมาเต็มอยู่ครับเราจะแคมปิ้งกันที่นี่เลยบรรยากาศบ้านทุ่งของแท้ครับวันนี้ อืม
มีของแถมอยู่โรงเรียนนี่
หลายอยู่หลายอยู่
อืม
โอ้นี่ ไปหาฟืนที่ไหนเนาะ ปิ้งเนาะปิ้งเกลือ
ทั้งปิ้งทั้งย่างมือนี่ เอาให้มันเต็มที่มือนี่
<laughs>
เพราะว่าตั้งใจมากนี่
โอ้ปลาขาวสร้อยก็แห้งแซ่บด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนึ่งข้าวฮ้อนรอน้าเล่ละ นี่
มามามาพี่น้องบ้านนี้เดี๋ยว
พอได้ อันนี้น้าเล่บาทหนึ่งร้อยบาทเนาะ
บัตรร้อยครับบัตรร้อย
บาทละหนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้ถือว่า นั่นนี่อาจจะบ่หมานมาได้มื้อนี้
มาซื้อกินปลา
เออ อาจบ่มื้อนี้บ่หมานบ่หมานได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า
เออ เออ
คุ้มกินอยู่
ได้ปลานี่ตัวหนึ่งได้นี่ตัวหนึ่งได้นี่กองหนึ่งพี่น้อง พอได้ลาบได้ก้อยอยู่เอาหน้ามาหลายอยู่ เดี๋ยวจัดกินกันเดี๋ยวลุงเด่นนึ่งข้าวในรถตู้เลยเดี๋ยวเรานั่งกินกันข้างหลังไงครับ ลมข้างนอกมันแรงครับเปิดประตูหน่อยแล้วก็หุงข้าวในนี้ได้เมื่อกี้เทสข้อความร้อนละหอมมันแต่ไกลเลย นึ่งข้าวเหนียวเชียงรายร้อนๆนี่เออ เอาเดี๋ยวนาลีจะเอาปลาไปล้างละปลานาลีคนเดียว พอได้พอได้ปนอยู่พี่น้อง
โอ้
พอได้แกงอยู่พอได้ลาบอยู่
สามสี่โลอย่างนี้เรื่องเดียวนี่
ครับ
ประมาณนี้ก็ถือว่า
อ่า
โอเคแล้ว
เดี๋ยวเอาปลาไปล้างก่อนเนาะ
ล่างล่างล่างเดี๋ยวเราจะตัดฝีมือ
นาลีเอาปลาไปล้างในแม่น้ำครับนี่ผมเดินเฝ้ารถอยู่นี่ ก็ให้นาลีเอาปลาไปล้างก่อน ก้อยแซ่บๆพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วเก็บผักกาดมาจากสวนโรงเรียนแบบกินคินวาซาบิวาซาบิครับให้นาลีเอาปลาไปล้างแป๊บนึง เมนูเราล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ อืมยังเป็นอยู่เด้
อืมสดสด
ปลาบึกนั่นเลยยัง
กินสดสดมาเนี่ย
ยังดินดะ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 อยู่เด้
เดี๋ยวจะเริ่มทำการแล้วนะพี่น้องมาเนี่ย
หอยก็มี
อืม
มา
มาเดี๋ยว
ข้าวนึ่งก็ฮ้อนๆเลยนะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง
หาอะไรเย็นๆให้นาเล่กินก่อนเดี๋ยวจะได้มีแรง นาเล่เอาละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลุยละผักกับมีละน่าจะสุกแล้ว
อ่า
ข้าวเหนียว นึ่งใหม่ๆ
อ่าเริ่มจัดเวที
ดูเขา โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆของแต้
มา
ก้อยปลาเนาะ หม้อต้มปลาน้ำ
เปิดมีด
อืม อู้ฮ้อน นี่มันนะทัพพี ต้องเอามือชุบน้ำเย็นน่ะ อู้ พอฮ้อนพี่น้องเลย โอ้มีหินปลาบึกเนาะนั่นเลยมันจะปลาสวายเนาะ
ปลาบึกครับปลาบึกปลาบึกปลาบึกเลยเลยนี่ปลาบึก
เอ๊ะสังเกตปลาบึกนี่ตามัน
บึกไหว
บึกไว้
เออ
นั่นละโอ้มาแล้วนี่นี่เจ้าเจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่มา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 
มา เออ
ปลาบึกไว้
ครับ
ปลาสวายปกติตามันจะสูงนี่นะมันบอก
อ่า
เอออันนี้มันพันผสม
ตามันจะสูงอยู่พี่ อันนี้อันนี้ปลาบึกปลาบึกตามันจะต่ำ
อ่า
แล้วเราสังเกตง่ายๆปลาสวายเนี่ยปลาสวายมันจะมีฟันน่ะ
เออ
มันจะมีฟันอยู่แต่ปลาสบึกนี่มันจะเลี่ยน
ครับ อ่า
อันนี้มันจะเลี่ยนเลยเนี่ย
อืม
มันมี
มันสักกินพืชเนาะตัวใหญ่นี่กินพืชนะนี่
ครับสัตว์กินพืช อันนี้ต้ม
อันนี้ต้ม นี่ก้อย
อืม
ก้อย
ต้มปลาบึกกินบ่ได้นี่ไหมบ่ธรรมดาได้นี่
<laughs> อ่า
อ่ามื้อนี้ แต่ว่าพอดีมีอาจารย์ผมแล้วอาจารย์ผมนี่
บ้าบ้า
อืม
สุดก้อยนี่สุดยอดสุดยอด
เอาเลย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 
เออ
สุดยอดเดี๋ยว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 แต่วันที่เนี่ยเขาจัดเมนูเต็มเต็ม
อ่า เขาจะก้อยใส่มะม่วงนึกว่าจะก้อย
ใส่บักนาวก็ได้เออบักนาวก็ได้
จะก้อยมะนาวเนาะ
เดี๋ยว
บัดเดี๋ยวนี้มันมีมดแดงแล้ว
เออมีมะแดง
มดแดงหายากเนาะ
ครับหายากครับ
วันนี้ เขามา
แต่ก้อยแต่ก้อยมะนาวเดี๋ยวก้อยมะนาวเดี๋ยวก้อยมันจะ
ทั้งกินทั้ง
อืม
มีสองก้อยก้อยผงกับก้อยก้อยเหนียวเหนียวนะ
อืม
จะสู้ก้อยผงมาได้ก้อยผงนี่อร่อยกว่า
เอา
โอ้ย
โอ้คานคานกับบักนาวกับเพียบ
อ่าต้องพันก่อน
อืม
พันให้มัน
อ่ะอันนั้นเลยทำปลาแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
เอ้มันปลาดูเลยบุ
เสียดายว่ะ ส่วนมากเขาจะได้กายไรวะมันนี่วะ
ไก่แต่ว่าปลาไก่นี่คิดว่าบ่ได้ปลาไก่จักตัวสิความ
กายอะไร
การได้ใช่ไหม
ฮะ
เอาติดวันอยู่ว่าข้างนั่นเดือขึ้นอยู่
เบากลับบ้านเลยบ่ต้มนี่หมดเลย
ไอ้มาจุดประสงค์นี้แล้วเนี่ย
มาในกินให้หมด วันนี้มาหากินครับ
โอ้ เอามันอิ่มบ่อิ่มก็แค่หมด
ไอ้ลูกเมียว่าที่หลัง
อืม โอ้ยให้กินอยู่แล้วมื้อนี้
โอ้ยนี่นี่พี่น้องดูดูเนื้อสีสีสวยเลยนี่ต้มปลาบึกครับพี่น้องต้มเป็นตัวเลยวันนี้
สดสด สดสดจากสถานที่
อืมปลาน้ำก๊กเนาะนั่นเลยเนาะ
โอ้ บีน
โอ้สุดยอด
ต้มแซ
ต้มขมๆอ่ะ
่บต้มแซ่บ
เอาเอาใส่นั่นมานั่นเลย เดี๋ยวเอาดีเรามาเลยเดี๋ยวผมจะกิน แตกแล้วบ่วะเอาใส่นั่นไหม ใส่น้ำมะตูมเราเนี่ย
ดีนแจกแล้วจะเหลืองมันนะ
อืม
โอ้อันนี้
โอ้นี่นี่
แตกแล้วแตกแล้วนี่ที่เบิกสีนี่กูนี่มันมาเลยนี่
แตกแล้วนี่
อันนี้เออมันอำลำน้ำกันแล้ว
เอออมลำมันละพอดี
อืมนี่เลย
ใส่บักขามหมดนั่นเลย
ขามต้มนี่ใส่บักขาม
อืม
นั่น
เอาขึ้นไหวปะล่ะโอ้ใส่บักขามส้ม
นี่เลย เดี๋ยวนั่งอยู่นี่แหละเจ้าไปจัดการรถไปก็ไม่ได้แล้วแต่เจ้า
กินข้าวในป่าข้าวโพดนะครับเขาเพิ่งไถเขาเพิ่งเก็บข้าวโพดไป ใส่บักขามส้มจังหน่อยพี่น้องอืม
อืมประมาณนี้เออ
ต้มแบบบ้านๆใส่เกลือ
เปิดไปเฮ็ด มื้อนี้เอาแบบ
ผักไผ่หอมดวนเก็บมาละเกลือ น้ำเดือดๆ
อืม
ต้มแบบบ้านๆ
ครับ ปรุงให้มันสำเร็จ เสร็จ
ทีเดียวเลยเนาะเอาพริกหน่วยใส่น้ำนั่นเลย
อืมแน่นอน
พริกหน่วยเขาเอามามีบักหลายหนึ่ง ใส่ลูกโดดเข้าไปด้วยพี่น้องเนี่ยมันจะดังที่แซ่บนี่ต้มแบบบ้านๆครับ บ้านทุ่งของแท้ หวานปลาหรือหวานนัวโอ้น้ำเดือดแล้วพี่น้องโอ้น้ำเดือดเต็มตีแล้ว
บ่ได้ป่ะ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
เดือดแล้วก็
จะก็ใส่เลยเนาะ
นี่เลย
โอ้ต้มปลาบึกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหนึ่งเลยครับ อืม
ประมาณนี้เลย
ปุดปุดปุดเนี่ยสดเข้าไปเดี๋ยวสมุนไพรบางอย่างใส่เข้าไปเพิ่มนี่น้ำแกงนี่หวานเลยนะแค่นี้ก็หวานแล้วมั้ง ปลาตะเพียนเนาะนี่นะ
ปลาตะเพียนโรงเรียนนี่ปลานี่เหมือนกับ
นึ่งนึ่งกระแส
เหมือนกับ ปลาน้ำกกเทียบเท่าได้คุณภาพโรงเรียนเพราะว่ามันเลย
ครับ ปลาเลี้ยงในบ่อกับปลาน้ำแม่น้ำไหลอย่างนี้รสชาติคนละรสชาตินะครับพี่น้องเนื้อจะแน่นเนื้อจะหวาน
อันนี้บ่ไหลแต่ว่ามันออกก็มาเพราะว่ามันในหนองนี่มันติดกับแม่น้ำกก
ครับ ครับ เมื่อกี้บึกตัวเมื่อกี้ถ้าอยู่นานอีกหน่อยนี่ปีหน้านี่หลายโลนะ
นี่แหละ ก้อยเนื้อมันทั้งมันทั้งแน่น
ถ้ามีมดแดงใส่ข้างนั่นเลยเนาะ
โอ้ยแต่ว่าวันนี้เขาจะคัดหมักนาว
ครับคำว่านี้คั้นมะนาวกัน
ก้อยแบบ รับรองความแซ่บครับ
ขับข้าวเหนียวฮ้อนๆวันนี้ กินกับผักกาดวาซาบิมาจากบ้านเอาสะระแหน่เอา ใบนั่นมาแล้วครับพี่น้อง
บ่เสียเที่ยวบ่เสียเที่ยวมื้อนี้
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่
อ่า
แต่อาจจะบ่มาก
ครับ
แต่ว่าก็ผ่านผ่านผ่าน
พอได้ปนพอได้กิน <laughs> มากินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวนอกบ้านหลังจากไปสวนยางไปทำนามาทั้งปีกันนั่นเลยก็เลยจะมากินข้าวแบบนอกบ้าน
แต่ว่าในรอบปีเลยเลยจะมาจับเอ่อจับแหนี่ปกติลงแม่น้ำกกลงอะไรแต่เมื่อก่อนนี่เป็นนักล่าเมื่อเมื่อก่อนนี่เป็นมืออาชีพแล้วเดี๋ยวนี้มัน
ครับ อ่า อุ้ยไข่เต็มท้องเลยพี่น้องดูปลาตะเพียน สุดยอด
อืม
อ่ะ ซุปแล้วซุปอีกื
อ
เออเดี๋ยวเล่นแก๊สให้
ม เต็มที่เต็ม
ต้มนั่นเลยบอกต้มรวมกันไปเลยครับจะได้ นัวเข้มข้นอืม
น้ำ น้ำมวดน้ำนวลที่ได้เข้า
ครับ เล่นแก๊สแรงๆเลยทีนี้เดี๋ยวให้มันเดือดๆเลยครับอืมปลาพวกนี้ต้มแป๊บเดียวสุก บรรยากาศก็ดีดีครับเขายังหาปลากันเต็มอยู่นะน้องสีสันน้ำแกงสุดน้าเล่ครับต้มแบบบ้านๆใส่มะขามใส่พริกลูกโดดเข้าไปครับน่าหอมกลิ่น ตะไคร้นะครับต้มปลาเนื้อปลาสดๆจากแม่น้ำครับแซ่บแน่นอน ตัวเนื้อเราก็จะ แล่หนังออกน้าเล่ก็จะมา ก้อยแซ่บๆก้อย
ก้อยก้อยก้อยใส่พริกลาบครับใส่ใส่พริกลาบ
อืม
มันจะได้เครื่องเทศจะหลาย
ครับ
มันจะได้ดับข้าว
ใครมากินดิบเอาไปมกไปตองอร่อยแต่ว่าคงจะไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลือไม่เหลือให้สุกครับวันนี้ นะ ก้อยๆแซ่บๆนี่พี่น้องดู เนื้อมันสีสวยๆเลย
อืมแต่วันนี้ว่าว่าซาบิได้เลยโรงเรียนทามี
แดงๆมีได้วาซาบิ
ไม่แต่ตอนนี้เอาเนี่ยมัน
เอาเป็นกับข้าวแล้วนั่นเลยเนาะ
กับข้าวเลย
กับข้าวไปเลยครับ
ถ้าพูดถึงว่านี่
เนื้อใสๆเลยเนาะ
เป็นเออ เสียงดังลั่นทุ่งแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
เนื้อแน่นมากเลยลุงเด่น
ถ้ามีมดแดงใส่นี่สุดยอดเลยนะเลยเนาะ แต่ว่าใส่ชุดนี้ก็ได้แต่ว่าใส่ถ้าใส่มดแดงไปได้แล้ว
เนื้อแน่นมากเลย
ว่าจะพาน้าเล่ไปหามดแดงแม่ฮ่องสอนอยู่เนี่ยบ้านน้องมดน่ะ
อ๋อมามามาหา
มี ปุ่มตะปั๊มอยู่
เออ
เดี๋ยวผมจะไป survey ดูก่อนถ้ามีเดี๋ยวรับเอาน้าเล่กับทีมงานไปหา ไข่มดแดงอยู่ที่แม่ฮ่องสอนครับพี่น้อง
หาแต่พี่กัดอย่างเดียว
ดูสีสันครับสีฟังฟังเสียงฟังเสียงพี่น้อง ชิมดู น้ำต้มซุปปลาครับแซ่บนัวมากดูไข่แบบทะลักเลย
นะวันนี้ โอ้ไปโรงเรียนกันวันนี้เด้อ นัว
ปลาสุดยอดนะเลย
อืม
ยังมาปรุงเลยละ
เดี๋ยวมันมีไอ้ช็อตเด็กอยู่นี่
หวานอีหลีเจ้าก็หวานอย่างพี่น้องแต่ว่าหวานหอมเนาะปลานี่เนาะปลาตะเพียนนี่หอมมีกลิ่นดี
มันขึ้นอยู่กับไอ้ปลาปลามันในคุณภาพ
อืม ครับปลา
อืมเพราะว่าไอ้แรงที่มา
อืม น้ำแกงพี่น้องเอ้ยใครได้กินนะครับเราบอกบอกว่าเลย
เดี๋ยว
น้องเลก็จะปั้น อ๋อเอาเอามาทำให้สุกนิดหน่อยนะเลยเนาะ
ว่าไอ้นี่คือว่า
บีบบีบน้ำ
บีบน้ำไอ้ข้าเนี่ยมันสุดก้อยเขาต้องเอาน้ำ
บีบบีบเนี่ย ครับ ครับ
น้ำคันเขาจะไปเสียเปล่า
อืม
ตัวนี้มันน้ำนัวตัวนี้ก็
เอาเอาน้ำจากกันนี่ค่ะน้ำบีบมาใส่เข้าไปนัวๆเลยเดี๋ยวดูพี่น้องเด้อ
เอ
ก้อยนั่นเลย
อ
พร้อมนะครับที่จะได้กินข้าวเช้าเวลาสักสิบเอ็ดโมงกว่าหน่อยๆ
อืมอายิโนโมโตเลยมัน
เอาเกลือไปหลัก
ก้อยปลา ถือว่าประสบความสำเร็จเมื่อนี้
ครับ
สำเร็จเลยนะคือว่าอาจจะบ่ความสำเร็จบ่อาจจะบ่สูงแต่ว่าที่เนี่ยที่ว่าตามเป้า
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเด้อ ครับ อืม ครับผมครับครับ
ถ้าเราไม่อย่างมากมายขอให้ได้มากินมา
อ่า
ผ่อนคลาย
กินข้าวนอกบ้าน
อืมเข้ามา ใส่เข้าไป เอาแบบกึ่งผงกึ่งกันนั่นนะใช่ไหม เดี๋ยวพริกลาบตามมาอีกครับ
ครับ
ข้าวคั่วใส่ไป
ข้าวคั่วหอมๆเนาะ
ต้องหอม
ก็แบบผงๆสุดนั่นเลย แห้ง
แต่ว่าขอเน้น ไม่เน้นเราแต่ว่าไอเอาผสมผสานกัน
โอ้หอมข้าวคั่วอีดี ข้าวคั่วนั่นเลยเอามาหนึ่งผมนะ
ของเด่น
หอมโอ้หอมนี่เนาะ อยู่ในตู้เย็นหลายวันยังหอมอยู่นะ
เด่นออกงานดุ อืม
ในรถตู้มีหอดข้าวคั่วพริกป่นไหม
อืมว่าจำเป็นต้องมัดแดงเลยงานนี่คักแล้ว อ่า เห็นว่าก้อยต้องเปรี้ยวครับพี่น้อง
ออกส้มๆนั่นเลยเนาะ
อืม ใส่เข้าไป
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ ชนะจนขึ้นคอ
ต้นหอมผักชีไปเรื่อยผักไผ่ผักแพ้ว
ใส่เลย
ใส่เข้าไปครับ ใบมะกรูดมีใส่
ใส่มะกรูดหอมเลยแหละ
อืม นี่ประมาณนี้
หอม หอมพริกป่นข้าวคั่ว
เป็นนั้นนาลีเฮ็ดไปน้ำเอือนน้ำไล่ไปน้ำ
เดี๋ยวไปหาจานนั่นอะไรก่อนเด้อ
เดี๋ยวขอเทสก่อน
อ่ะเทสหน่อย อืม แซ่บไล่ เออพี่น้องเสร็จแล้วมาถึงเวลากินข้าวกันครับนี่ดู ต้มปลาบึกเป็นตัวเลยนี่ปลาตะเพียนน้ำแกงวันนี้โอ้โหเข้มข้นแบบนัวแบบสุดๆลืมเอาทัพพีมาเมื่อคืน ต่อเนื่องมาจากที่ไปเล่นน้ำกกครับก็เลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
อื
นี่
ม
ดูท้องมัน
มันเด้อพี่น้องเอ
ท้องปลานี่ มาเดี๋ยวคือต้องให้น้าเล่ตักหน่อยเพราะว่าผมจะให้น้าเล่เอาปลาบึกมาโชว์บ่
้ย พูดแล้วเนาะพูดอ่ะ
นี่ โอ้ ฮ้อน
หางมันตัวใหญ่
อ
นี่เอื อยกสดเลยนะพี่น้องเด้อ
ม
ยกสดเลยนี่ กินข้าวตอนสิบเอ็ดโมงเนาะแซ่บบ่แซ่บก็หุ้มมันหูไป
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
น้าเล่บอกกินข้าวเช้ายันข้าวเที่ยงหอดข้าวแรงมื้อนี้กินข้าว
รวม หอดข้าวแรง
กินข้าวมื้อเดียวพอวันนี้น้าเล่ปะ
อืม
ตอนนี้กองอำนวยการกำลังแบบแจก กับข้าวฟรีครับแจกข้าวแจกเครื่องดื่มฟรีใครอยู่ถึงเวลานี้ อืม
มัน
ห่อนวะห่อนวะห่อนวะเอานี่ผ้าเนี่ย
เอานิดนะ อืม
เทเลยพี่น้องเนาะยกสดเลยครับ
ต้องปกติมันไอ้ไอ้วัดไอ้พานะไอ้มันเฮาบ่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 สมบูรณ์แบบมาได้เนาะ
ระวังเด้อ อืมนี่
โอ้โทษโทษ
ได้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 โอเคพอละ
อืม อืม
อืม ใส่ผักใส่ไปอ่ะตักทั้งสองถ้วยสามถ้วยหาแต่คนมากินครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าผู้คนก็ยังเมามันในการหาปลาอยู่
แซ่บ ครับมียังอยู่เต็มอยู่เลยนะคน
เพราะว่าเออใครใครกินกิน
ครับ
อืมใครใครหาหาตอนนี้
ใครใครหา หา อืม
อืม
ไปนะพี่น้องนะมากินข้าวกันกันครับพี่น้องดู ไปยกสดเลย
นี่
นี่ก้อยก้อย
อืม บ่ต้องออมพี่น้อง ถ้าหมดแดงคักกว่านี้อีก
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเจอพริกลูกโดดไปเข้าไปนะพี่น้องสุดยอดเลยนี่ดูเมนูเรา
อืม
อืม
อืมสละเนี่ย เลย
พริกลูกโดดใส่จำหน่อยนะ
อืม
เพชรกินจนให้เลย
ช่วงช่วง
ครัวบ้านทุ่งของแท้
ว่ายกลับไปนอนแล้วกลับมาเอารางวัลบ่ดีว่าไพ่จะแห่มา
เออดีจ้ะ
ลูกโดด
ได้ยังก่อนเมื่อกี้ว่า
เอาก้อนสุดท้ายเลย
คนสุดท้ายเขาจะให้ยังก่อนเมื่อกี้
เขามาจะ เขา
อ่า
ปิดงานหกโมงเขามาจะหาโมงกว่านี่ไหม
อ่าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวครับไป ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
นั่น
กินข้าวครับพี่น้องมา
อืม
สดน้ำแกงฮ้อนๆเบิ่งนะ
เขาก็ฮ้อนๆอืม
ข้าวก็นึ่งใหม่ๆเลย เอาข้าวไปแจ่มาพร้อมในมือนี่ แจ่เข้ามาเลยเลย อืมกินโมลามนั่นเองครับ
นี่
ตำแหลก
นี่นะเฮ็ดแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะน้องเด่นเนาะ
แซ่บแซ่บนัวนัว แจ่วบองก็มีเด้นั่นเองผู้ใดกุ้ยเอากุ้ยเอาเด้อแจ่วบอง กินลาปลาไปก่อน <laughs> แจ่วบองเอาไปก่อน
โอ้ย เดี๋ยวไม่โอ้ย มัน นี่กับเมนูป่าด้วยกันวะโอ้ยมันจะมานี่กันไหม
เออปลาคือกันเป็นปลาแดก <laughs> อืม
ต้มต้ม
อืมแซ่บดี
โอ้เสียงแข็งนะพุ่นกำลังสนั่นกันมี
แซ่บครับ อืมเนาะ เนาะ เอาเด้อเข้านั่นกับอุ่นคือกันครับ
เอาส่วนนี้ตักไปเป็นในเนี่ยเลยเดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวนี่ให้
นี่ถ้วยผมมานี่ของนี่ ของอาจารย์
อืมเดี๋ยว ตักง่ายเป็นแล้วเลย
เดี๋ยวผมจะยกปลาตะเพียนให้แล้วนี่
อืม
อืม
มากปลาตะเพียนไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย <laughs>
ไปต้มต้มต้ม
ขอใส่มันเด้อ
ตัดไป
กินแต่ใส่งัวใส่นี่ไรอย่ากินใส่ปลายนะ <laughs>
มันหอมมากกันเนาะไอ้ เด้อพี่น้องเลย อิ่มแล้วบัดที่นี่ <laughs>
เมียแหลกไม่ย่อยพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้ว เออ กิน
แซ่บนัวครับ
กินข้าวไปแดดก็เริ่มจะไล่นะครับนาเรก็จะทำปลาแห้งนะข้างหลังนาเร
ไปเชิญทีมงานทีมงานกับข้าหาปลา
ครับ
กำลังมองมันหาปลา
อ่า
น้องเด่นก็เลยว่าเนี่ยเพราะว่าเขาเจ้าก็เรื่อยๆเพราะว่ามัน
ครับ
บางคนก็กิน เขาเศร้าตอนวันมันตัวนี้เขาก็เกือบเที่ยงเนาะ
อ่า ครับ ยังมีคนอยู่เยอะนะนาเรเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
เนี่ยเขายังหากันอยู่เต็มอยู่ยังอยู่เต็มอยู่น้ำอยู่เลยครับ
บางคนก็หาปลา บางคน
แซ่บหลายสูตรนี้
อืม
โรงเรียนกระจดหัวปลาตะเพียนไปสองหัวครับสองตัวเลยโครงมัน น้ำปลาธรรมชาตินี่รสชาติมันคนละอย่างกับปลาตลาด
คักเราแล้วเนาะ
ของจริงนะครับ เนื้อมันบอกไม่ถูก มันมีรสชาติอีกแบบหนึ่งไงครับปลาเลี้ยงกับปลาธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
อืมครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะทยอยกันเก็บข้าวเก็บของนะครับเราก็จะผมก็จะเดินทางต่อเมื่อกี้ซื้อปลาด้วยจะเอาปลาไปเครื่องยาด้วยปลาตะเพียน
สุดยอด
นี่
ว่ามื้อนี้ก็พักแล้วพี่น้อง
ครับสุดยอดนาเล่พามากินข้าว
แซ่บ แต่นั่นที่ไม่เลย
ครับ
บรรยากาศแบบนี้เราเรียนเนาะ
ครับ
เพราะว่าบ่แม่นบ่แม่นช่องประจำของโรงเรียนเป็นบ่เป็นเอกลักษณ์ดีแบบบางบางครั้งนี่เขาก็ถึงว่าได้บรรยากาศได้ฟีลเดี๋ยวมันอยู่สถานที่เฮาได้
พามากินข้าวนอกบ้าน ครับ ครับบรรยากาศแคมปิ้งกับนอนในรถเมื่อคืนนี่ ตื่นตีสี่นอนไม่หลับเริ่มจะแก่แล้วมั้งเนี่ยแก่ของแต่ กิ้งไปกิ้งมามารับตอนตีห้ากว่า โอ้ถึงเวลาเขาให้หลับไม่หลับเริ่มจะเป็นวัยทองวัย
แก่จนลืมแก่แล้ว
เริ่มจะเป็นคนแก่นะครับ
แก่จนลืมแก่แล้ว
<laughs> เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเอง
ป้าตัวจนเหลือกินพี่น้อง ได้หลายจนเหลือกิน
เดี๋ยวช่วยน้าเล่เก็บของเราก็จะเดินทางกันต่อครับนะเดี๋ยวพาเดี๋ยว จะพาไปดูอยู่เผื่อมีใครขึ้นมาขายปลาอีกครับแล้วก็เผื่อมีปลาอะไรน่าสนใจคนยังอยู่เต็มอยู่เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูอีกนิดนึงผมขอตัวเก็บของก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปน้องเก็บข้าวเก็บของกันเรียบร้อยนะครับ
งานเลี้ยงต้องไม่เลิกลา
งานนี้ต้องมีวันเลิกลาเดี๋ยวผมจะไปดูปลาเขาหาปลาอีกนิดนึง
เลิกมองนี้แล้วหาพิกัดไหม
ครับ โอ้แซ่บหลายวันนี้กินข้าวเที่ยงได้แบบ อิ่มหนำสำราญอิ่ม อิ่มแบบจัดเต็ม
เต็ม เต็มคาราเบลกันแล้ว
โอ้อร่อยมากเลยเป็นเมนูที่ บางทีมีเงินไปหาซื้อกินก็ไม่มีอย่างเงี้ยมันเป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับแล้วก็ปลาอย่างนี้มันก็ไปหากินยากนะเดี๋ยวไปดูหน่อย
เมื่ออาชีพเขาเจ้ายัง
ครับ
ดำเนินการต่ออยู่
ครับ นี่โอ้ปลาปลาบ้อนอยู่นะนั่นเลย
มีปลา
อ่านี่ทีมงานที่อยู่เขาอยู่ข้างหลังนี่ทีมงานแหนี่เขาก็จะซุ่มอยู่เป็นจุดครับพี่น้องนะครับปลา โผล่ขึ้นมาเขาก็จะทอดแหเอานี่ ยกสะดุ้งไม่เหลือนะครับเวลานี้ เที่ยงกว่าๆเขาเปิดได้ถึงห้าโมงเย็นเลยครับ อันนี้เขาก็รอปลามันปลามันบ้อนเนาะ ปุ๊บขึ้นมา
ปลาออกกันแล้วกัน
แล้วก็เอาแหลงเลย เมื่อกี้ปลาตัวนั้นบ้อนใหญ่ๆเลยครับ ไปดูคลิปก่อนหน้าได้พี่น้องคนเต็มนี่นะครับเมื่อเช้าตื่นมานี่ เต็ม ที่แรกผมตื่นมาก็โอ้นี่ทะเลหมอกลงจัดนะพอสายๆมาก็จะมีทะเลหมอกเหมือนเดิมอยู่ ต้องมีสมาธิต้องใจเย็นๆนักหาปลาครับนี่โอ้โอ้ยกสะดุ้งยังอยู่เลย
นี่ ตอนนี้เขาล่อของใหญ่อย่างเดียว
ครับ อืม ไอตัวที่มันเก่งๆที่มันฉลาดฉลาดนั่นเลยเนาะมันจะมาตายตอนจบนี่เนาะปลานะ ทีมันก็เมาน้ำเมาอะไรมันก็โผล่ขึ้นมาครับ
ว่ามวย มวยนี่เขาว่าเขาเรียกว่ามวย ที่ว่าเหลืออยู่นี่คือว่ามวยอาชีพ
อ๋อ
มวยอาชีพ
เออ
รอตียกห้า
อ๋อ
รอทำคะแนนยกห้า
เออ มันก็ไม่ร้อนนะมันอยู่ในน้ำเนาะ อันนี้พยายามงม อู้นั่นๆได้ขึ้นมาแล้วได้
โอ้ น่าเห็นไหมของใหญ่ๆมันอยู่ที่หลัง
ปลาช่อนยักษ์ไซส์เป็นโลครับนะ
เออ
ปลาช่อนมันก็ซุกอยู่ในโคลนเนาะ
โอ้เกือบโลนะตัวนั้น
ครับ
ขนาดไกลขนาดนี้ยังเลย
อืม
โอ้ เป็นโลอัพเลย
ต้มนั่นเลยผักติ้วส่วนผมไหม เต็มเลยไหม
เฮ้ย
ผักติ้ว
ผักติ้วโอ้ยกำลังบานสะพังเลยสวนนั่นเลย
เอาไปต้ม เออ นั่นแหละเอาไปต้มใส่ปลาข้อใหญ่นั่นน่ะนี่พี่น้องดู
โอ้โห
โอ้
อย่าใส่ของเอา โอ้โห้
โอ โลโลโลหลักโลหลักโลครับช่อนนาครับของแท้เลย อืม เนี่ยคนที่เขามารอกันข้างหลังเขาก็ ประมาณนี้ครับ
รอของใหญ่
รอของใหญ่ ได้แล้วคุ้มแล้วตัวเนี้ยได้ค่าบัตรแล้วครับร้อย <laughs> ตัว มาได้มาได้ค่าบัตรตอนบ่าย ตอนเช้าก็ได้หลายตัวแล้วนะ น้ำก๊กอยู่ฝั่งไหนนั่นเลยพูดว่าน้ำก๊ก
ห่างนี้ประมาณสักสามร้อยเมตรเนี่ย
อ๋อน้ำน้ำแม่น้ำกกที่มาจากแม่น้ำท่าตอนนะครับมาจากเชียงใหม่เนี่ย
เออสามร้อยเมตร เออไม่มีพนัง
มาจากพม่าแล้วพม่าแล้วก็มาเชียงใหม่ครับ
มีพนังเห็นผู้พนังเนี่ยพนังพนังแม่น้ำกก
อ๋อ เวลาน้ำท่วมมามันก็ไหลเข้ามาที่นี่ครับปลาที่นี่ก็เลยรสชาติดีจริงอร่อยจริงครับ ปลาน้ำจืดที่ มันมันมีต้นสายมาจากแม่น้ำกกครับ มาจากแม่น้ำพม่านะเนี่ย ก็เลยอร่อย อ่ะเดี๋ยวลุงเด่นก็จะเดินทางต่อแล้วพี่น้องกลับไป พักผ่อนก่อนมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเริ่มตั้งแต่บ่ายสามแล้วกับทีมงานที่แม่น้ำกกครับตามน้าเล่มาถึงที่นี่เลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยวันนี้ <laughs> อีหลีนะ
เช่นกัน
ผมยังไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อวานครับก็คือมานอนในรถกะเดี๋ยวไปอาบน้ำพักผ่อนเลยยาวๆเลยถึงเย็นๆเลยอย่างน้าเล่บอกข้าวเช้าไม่ต้องกินกินข้าวเที่ยงมื้อเดียวข้าวเย็นก็ยังไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าอิ่มมากเพราะว่าเล่น้าเล่ลาบวันนี้อร่อยสุดๆ นี่เขาก็หากันไป นะ ก็ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีครับพี่น้องน้าเล่ก็จะไปเหมือนกันละนี่ ก็น่าจะเดินทางกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยว อี พี หน้าเนาะไปไหนต่อรอติดตามครับเห็นบรรยากาศการเดินทางกลับเราหน่อยหนึ่ง รถตู้คงขึ้นตรงนั้นได้อยู่นะ โอ้ มันก็ไม่เหมาะรถตู้ลงมา ไปออกโค้งตรงไหนดี ตอข้าวโพดสูงมากเลยครับ โอ้ตอข้าวโพด ตึกตักตึกตัก เปิดแอร์เย็นครับตอนนี้น่าจะสามสิบกว่าองศาครับเริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ ทางเหนือก็อากาศประมาณนี้ครับ ถึงเวลากลับแล้ว โอ้นาฬิกลับไวอ่ะ นาฬิไปนู่นแล้วเหรอโอ้ รถตู้เราหาวงสวิงครับเลยใช้เวลาไกลหน่อย ตรงนี้แหละจะขึ้นได้ไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละรถนาฬิกลับรถกระบะมันกลับไวเนาะ เนี่ยคันนาใหญ่ เดี๋ยวต้องเปิดกระจกช่วยหน่อย ขึ้นได้อยู่เนาะ ขึ้นได้บ่ ได้อยู่ครับเนาะ โอเค โอ้ขึ้นได้ ฮะ ครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ อ่ะขึ้นได้แล้วพี่น้อง เออ โอ้น้าเล่รออยู่น้าเล่ก็กลัวรถลุงเด่นจะขึ้นไม่ไม่ไหว อ๋อน้าเล่เจอเพื่อนอีกนะน้าเล่ต้องขนของก่อน รถนะของนักการยังไม่ได้ขึ้นเลย คนก็ยังอยู่เต็มครับพี่น้อง โอ้แดดฮ้อนครับพี่น้องใครอยู่ในน้ำโอเคอยู่ใครขึ้นมาตอนนี้ไม่ไหวนะ ไปได้ไหมต้องรอไปพร้อมน้าเล่บ้างนี่ ไปแล้วนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงเด่นต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีนะครับสำหรับ อี พี นี้เจอกันใหม่ คลิปหน้าไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ